ชาวเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกคนนะครับ วันนี้ ก็ มีอีเวนต์ตัวละครใหม่เข้ามาชื่อซากุระนะครับ เดี๋ยว เราไปดูความสามารถของตัวนี้เลยครับ ผมจะทำได้เปล่าก็ไม่รู้เลยเนี่ย เพชรน้อย เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูกันแล้วกันนะครับ แต่ใจจริงก็ ไม่กลัวจะไม่ได้ แบบมาแบบสุ่มแจ็คพอตนะครับ อยู่ที่5เพชรนะครับ ในนั้นคงจะมีมาม่าบ้าง <laughs> เดี๋ยวใบประกาศมายังลองไปดู โอ้โห สะสมโคตรเยอะ นี่นะครับ การซากุระเอ็ดบวกคุมเต่า skill ใหม่นะครับ คุมเต่า85นะครับส่วนลดการซื้อต่อ83 ความสามารถพิเศษของซากุระเอ็ดบวกนะครับ เมื่อเดินผ่านตรงฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในระยะ2ช่องจากพื้นที่ของฉันโอกาส 20% บังคับให้มาตกพื้นที่ของฉันซื้อต่อพื้นที่ไม่ได้ นี่ครับก็สุดยอดนะครับ อันที่2ก็เพิ่มการควบคุมต่อแม่นยำ 47% เพิ่มทีละ 3% ทุกครั้งเมื่อฝ่ายตรงข้าม เอ้ยเดี๋ยวทุกครั้งเมื่อฝ่ายตรงกันข้ามหรือสมาชิกในทีมได้ double และเซตเมื่อแสดงผล เนี่ยมันมีแบบซากุระใส่แว่นและไม่ใส่แว่นนะครับ ใส่แว่นก็คุ้มต่อ 88 ส่วนลดการซื้อต่อ 85 ความสามารถก็เมื่อเดินผ่านฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในระยะ2ช่องจากพื้นที่ของเราโอกาส 25% บังคับให้มาตกพื้นที่ของเรา ซื้อต่อพื้นที่ไม่ได้นะครับ เพื่ออันที่2ก็เพิ่มการควบคุมลูกต่อ 51% เพิ่มทีละ 3% ทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้าม หรือสมาชิกในทีมใน double ได้ double และ reset เมื่อแสดงผลนะครับ วิธีการหาก็สุ่มแจ็คพอตกิจกรรมแลกเปลี่ยนแล้วก็แพ็คพรีเมียมนะครับ แพ็คการ์ด A ถึง S แล้วก็แพ็ค S คาร์ดขึ้นไป ถ้าได้รับการ์ด S บวกก็ ตัวใส่แว่นก็ได้200เพชรนะครับ ถ้าตัว การ์ดโซลาธรรมดาก็100เพชร กิจกรรมแจ็คพอตเพิ่มไอเทมพิเศษเฉพาะช่วงการ์ดโซลาอ๋อ มันอยู่ใน แจ็คพอตหมดเลยครับ นี่ส่ง cover สีทองได้15คะแนนนะครับ ใบธรรมดาได้5คะแนน เดี๋ยว นี่วิธีการหานะครับ นี่ก็สะสม A1 A2 A3 แล้วก็ IV เนี่ยครับ แล้วก็จะได้ S มา เราได้ S มา แล้วก็มาสะสมมานี่ A บวก1 A บวก2 A บวก3แล้วก็ A บวก IV นะครับ ถ้าได้2ตัวนี้มา S บวกกับการ์ด S ซากุระนี่ครับ สะสมแล้วก็หา การ์ด S แว่นของซากุระแล้วก็ S ดาบของซากุระนะครับ ถึงจะได้เป็น S บวกซากุระใส่แว่น อีเวนต์เล่นมีอะไรบ้าง อ๋อแพ็กการ์ดวัตถุดิบการ์ดซากุระโอ้50แบบชนะแบบมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยว จะสุ่มดีไหมเนี่ยเดี๋ยวผมสุ่มไปดูกันแล้วกันครับว่ามันจะได้ง่ายหรือยาก เดี๋ยวใช้กุญแจสุ่มก่อน10เพชร โอ้โห3,000ต้องจะเอามาทำไมอ่ะ ได้มาแล้วครับชิ้นส่วนของซากุระ I1 ทำไมออกยากจังวะ เฮ้ยนี่มันได้มาอันเดียวหรือไงทำไมมันออกยากจังเนี่ย ขอเลือดแป๊บนะครับเยอะเกิน5เพชรเนี่ยมันก็ต้องมีแบบ มาม่าแล้วก็3,000ทองอะไรประมาณนี้นะครับมัน ไม่มีของดีครับนอกจากจะ10เพชร แพ็คพรีเมียมผมก็มีเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู แต่มันก็คุ้มอยู่นะครับบางทีก็เปิดได้20เพชรบางทีก็10เพชรแต่เราใช้ไปการแค่สุ่ม5เพชรนะครับ ก็โอเคอยู่ ใช่นี้ไหมไม่ใช่ นี่นะครับ ชิ้นส่วนของซากุระ A1 ดูแล้วกลัวผมว่าออกยากแน่นอนลองเปิดหาในแพ็คพรีเมียมดู ผมว่าไม่น่าจะออก ง่ายนะครับต้องออกยากแน่นอน เปิดไปครับเปิดไป แพ็คสีเขียวเนี่ยครับไม่ต้องไปหวังอะไรมากเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้แน่นอนแต่แพ็ค30ยังไม่ได้เลยครับ โอ้การคีตันด้วย โอ้โห การ์ด S 2ใบเหรอ ไม่น่าจะออกนะครับ เดี๋ยวมันมีให้รวมไหมนะผมไปดูก่อน ไม่น่าจะมีให้รวม ต้องสุ่มใช่ปะ <laughs> 5เพชร ได้ชิ้นส่วนของซากุระ A3 มาแล้วครับ IV มาแล้ว <laughs> น่าจะขาด A2 ปะ โอ้แพ็ค30โอ้โห2บาททอง นะได้ A บวก3มาแล้วครับ ได้แว่นของซากุระ S มา <laughs> มันหายากไหมครับ ไอใบเนี้ย เดี๋ยวผมขอ ไปเปิดก่อนนะครับ ผมขาดอะไร สักครู่นะครับ พี่ๆในแคนผมบอกว่า การ์ดดาบซากุระเอสมันหายากนะครับ <laughs> ผมว่าน่าจะหายากจริงๆเลยครับ นี่ซากุระ A3 นี่ IV A3 นี่ครับเวลาเราเปิดมาได้อย่างนี้แล้วก็ชื่อก็จะขึ้นด้านบนนะครับ งานยาวแล้วครับ งานนี้ ผมน่าจะขาด A2 ไหม ใช่ครับ A2 ต้องสุ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ ไม่ออกเลย A2 มาเถอะ นั่นครับมาละ A2 เดี๋ยวค่อยมาเปิด A2 เราต้องหา A บวก A บวกมันน่าจะออกยากนะครับสามารถจะออกแต่ A โอ้โห มาม่า ออก A บวกบ้าง <laughs> น่าจะมีแบบ A รวม A นะครับ แล้วก็จะได้ A บวก น่าจะมีแบบนี้นะ เนี่ยมันออกแต่ A เนี่ย ผมจะทำไงดีเนี่ย ไม่ออกเลย อ๋อ A บวก3มาซ้ำอีกแล้ว โอ้โห ซองแดง จะออกยากไปไหนวะ นี่มันออกยากมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยว ออกยากมาก ไม่ออกเลยนะเนี่ย โอ้ย GM ผมพอเลยนะครับ GM ผมไม่อยากหมุนเยอะจริงๆ โอ้ยไม่ออกเลย ผมว่าน่าจะไม่ได้นะครับ อีเวนต์นี้ ดูละ เพราะ A บวกออกยากมากครับ แล้วก็ เราเปิดต่อนะครับ เมื่อกี้ผมก็หยุดไปเพราะเลื่อนนะครับ นี่ A บวก3ซ้ำนะเนี่ย ใช่ไหม ไอ้พวกนี้ไม่ต้องเปิดแล้วครับ มันรก ช่อง เนี่ยครับต้องหา A บวก1 A บวก2 A บวก3โอ้ย เหนื่อย มีไหมอันเนี้ย เดี๋ยวผมขอเคลียร์ช่องกลางกันนะครับ
ไม่หิวดอกเนาะ ไม่อยากว่า อาบน้ำแล้วบ่ ขึ้นไป เอาลูกโป่งเมียแน่เลย คืนนี้รถล่มบ่
บอล่ะ เริ่ม
มึงหมอลำสดแก่งมึงหมอลำ
แมน ขายให้หมด
รถดังบ่เนี่ย ดังบ่ ดังบ่
ดังยัง อยากจะสุ่มต่ออีกสัก100พอแล้วนะครับ คือผมว่ามันต้องไม่ได้แน่เพราะอีบวกออกยากมาก เนี่ยครับไม่ออกเลย เกมใจร้ายนะครับ เนี่ยมันออกแต่ A เนี่ย A บวกไม่ออกให้ผมเลย โอ้ย A บวกออกมาเลย หรือจะต้องให้ผมเปลี่ยนเป็นตัวไก่หรือไง <laughs> ถึงจะให้ผม เดี๋ยวเราลอง เปลี่ยน เป็นไก่ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยว ผมก็อยากได้นะครับอีเวนต์นี้ แต่ ดูเหมือน GM จะไม่ให้แล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว เพื่อนๆใครที่ได้แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าหมดไปเท่าไหร่กันบ้าง เขาแบบ S บวกซากุระมาเลยได้ไหม ไม่ออกเลยเนี่ย อ๋อ S บวก3อีกแล้ว ซ้ำเว้ย เนี่ยไม่ออกเลย เดี๋ยวผมเอาอีกสักร้อยหนึ่งผมจะพอจริงๆนะครับ หมั่นไส้ โอ้โห มาใหม่อีกแล้ว หน้า AYB มาแล้วครับ โอเค มาอีกหน่อยได้ไหมเกม ผมขอแล้วครับ ให้ผมได้ไหม ได้หมด ให้ผมหมดเยอะ TGM ไม่เอา โอ้ให้มาทีละ10เพชรเนี่ยนะ ให้มาเรื่อยๆแล้วก็จัดไป <laughs> ไม่น่าจะได้นะครับเรื่องนี้ เดี๋ยวลองเปิดไอ้พวกนี้น่าจะได้ เผื่อได้ เผื่อได้ ไม่มีเสียงครับ ไม่น่าจะได้ นี่ผมขาด A บวก2แล้ว A บวก1นะครับ ถึงจะได้ตัวนี้มาแล้วก็ ต้องดาบซากุระอีก ผมจะยังไงดีเนี่ย จะสุ่มต่อไหม <laughs> สึกไล่ก็แล้วกันนะครับ ขอเถอะนะ เนี่ย A บวก3อีกแล้ว ซ้ำอีกแล้ว A บวก1กับ A บวก2ได้ปะ ให้แต่มาม่าว่ะ เนี่ยมันชอบหนีครับ พอเรามาช่องนี้มันก็หนีเรา ให้แต่ A มาไม่ให้ A บวกมาเลย ครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สุ่มตัวมีบางหมวดแน่ครับ ไม่ใช่หมวดอย่างเดียวครับ หมวดและไม่ได้ด้วย <laughs> ถ้าดูช่องผมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ผมไม่ไหวจริงๆวันนี้ ขอบายแล้วครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า